คุณนะที่ให้ฉันอ่านอยู่คนเดียว
โอเค มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีทำไมอีก คนก็คือคนเดิม
อาหารเยอะมากนะครับอาหารเยอะมากเต็มโต๊ะเลยนะ
รอบที่ห้า
ดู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 ทำ
ต้องฝึกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วต้องพูดบ่อยๆแล้ว ฉันพูดไม่เก่ง
ทำไมแอดมินยังไม่เอาหน้าพี่พินออกเลย ต้องรออันนี้เหรอ
ผู้ใหญ่บ้านดูเหนื่อยนะคะเนี่ย ดูแบบอยากนอนแล้วนะคะเนี่ย
ยี่หลีเบิร์ดมือเบิร์ดเว้นพรุ่งนี้เช้าเบิร์กไฟฝากด้วยนะครับรายการสดพรุ่งนี้เช้านะครับประมาณ8 โมงกว่าแล้วก็เที่ยงแล้วก็บ่ายนะครับ
อันนี้คืออะไรสัมภาษณ์เหรอ
รายการ สัมภาษณ์ แล้วก็ร้องเพลง
หมายถึงว่าเป็นรายการสัมภาษณ์นั่งสัมภาษณ์
รายการข่าวตอนเช้าเป็นรายการข่าว
ประเด็นแหละ
เชิญเยอะแยะหมด
คิดว่าประเด็นแหละ อันนั้นเหรอ
ทำไมคุณถึงหน้าตาดีขนาดนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไม่ใช่หรอกไม่จริงอ่ะเขาไม่ถามง่ายขนาดนั้นนักข่าวเขาไม่ถามอย่างนี้หรอก
คุณเป็นคนหน้าตาน่ารักนะ คุณ
ถามแบบนี้มันไม่ได้ดราม่าเขาไม่ถามหรอก
ใครจะไปรู้
ช่วงนี้มีประเด็นอะไรคะคุณบิ๊ก เอาที่คุณโพสต์หรือเปล่า
ผมเหรอครับ ผมโพสต์วันนะครับพี่ ผมโพสต์แล้วขึ้นเด้งกันหมดเต็มไปหมด เขาเชียร์กันประสบการณ์จริง
ง่วงก็จะอดทนโอ้ยเอ็นดูจัง
อีเจ้าหนึ่งกันนี้แหละพี่น้อง พวกเจ้า เบคข้างสิมืองานมันทำงานไหมพี่
ไม่ค่ะก็ไม่มีละครไงว่าง
อิจฉาคนว่างงานแต่ว่าต้องทำงานทั้งวันพวกนี้
ปกติต้องไปถ่ายละครเขาเพิ่งยกเลิก เลยได้ ว่างเลยค่ะ
ดมดีมาก
อ่ะมาแล้ว <laughs>
เอ้า
มัน
เดี๋ยวก็บอกว่าเราไม่พูดอีก
เงียบไม่ได้
ดมดีมาก
เหนื่อยไหมเนี่ยอยากรู้พูดตลอดเวลาอย่างนี้เหนื่อยไหม
ไม่เอ้าเหมือนเธอไม่พูดหรอ
แต่เสียงเธอแหบแล้วนะ
แหกเพราะว่านอนไม่อิ่ม
ไม่เหนื่อยไม่แล้วแบบในหัวมันขึ้นมาตลอดเลยเหรอว่าต้องพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ เราจะเป็นคนที่แบบว่า
ตอนนี้ในหัวบอกให้พูดว่าอะไร
ยาดมฟินแหง79 บาทนะครับ อยากดมด้วยความฟินตัวนี้กดตะกร้าได้เลยนะครั
แล้วในหัวบอกให้ทำอะไรต่อไปพูดประโยคอะไรต่อไป
บ และตอนนี้ พรุ่งนี้เราจะบอกรายการช่วงเช้า
พูดไปแล้ว
ฉันเป็นคนย้ำคิดอย่างนั้นนะเธอ
เธอ ตอนที่ฉันไปดูเธออะงานมีเธอปะ
ทำไมอ่ะ
เธอไม่พูดประโยคเดิมๆวนอยู่อย่างนั้นน่ะคนเขาก็ฉันอยากเต้นมากกว่านั้นน่ะฉันรอเธอนาน
มีเธอคนเดียวที่วีนฉันนะมาน่ะ
ก็พูดประโยคเดิมๆอยู่นั่นน่ะ
ไปวีนเขาอยู่หนาเวทีพี่น้องว่าเขาเบาดูเบาดู
ไม่แล้วจะพูดประโยคเดิมทำไมไม่พูดประโยคใหม่ๆ
เขาเป็นพนักเราเป็นอาชีพพูดไงเธอเป็นอาชีพแสดงใช่ไหมเราคืออาชีพพูด
แต่มันพูดไปหลายรอบแล้วไง
เมื่อไหร่เราเขาเนี่ยทางนี้ดีกว่าก็เห็น
แล้วทำไมไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะ
นั่น อุ้ยเหมียวเหมียว
ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะเดี๋ยวฉันเปิดของฉันสิแล้วทำไมไม่ออกของฉันอะ
iPhone 17เครื่องนี้ทำไมเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นสีอย่างนี้เหรอ
เออว่ะ เออทำไมอะ เฮ้ยทำไมสีโทรศัพท์เราไม่เหมือนกันน่ะ นี่ของเธอเป็นโหมดกลางคืนเปล่า
อ๋อเธอตั้ง two-tone เธอตั้งอันนี้ two-tone ก็ป้องกันสายตาเสียไง
อ๋อเหรอ
มันเจ็บมองเช้ามันจะเปลี่ยนเองเวลาเธอเล่นโทรศัพท์กลางคืนมันจะไม่เจ็บสายตา โอ้ยอย่าบอกว่าไม่รู้นะ
ไม่รู้
โอ้ my god
และสีจริงๆมันคือควรจะเป็นสีปกติ
นี่
อ้าวไม่เห็นเหมือนกันเลยอ้าวแล้วถ้าเอาให้มันสีเหมือนกันนะ ไหนอะ ทำยังไงอะ
นี่ จึ๊บ จึ๊บ
ไหน ไม่ใช่อันนี้ก็ต้องปิดด้วยดิ อันนี้ก็ต้องปิด
นี่
อ่ะเหมือนกันยัง แบบนี้คือดีกว่า
แบบนี้คือเป๊ะ ฟิน
หมวดสว่างค่ะ ตอนนี้ปรับเหมือนกันแล้วค่ะ แหน
มันบอสว่างซื่อๆพี่เอ้ยเบิ้งพี่เบิ้งมันเหมือนกัน จะให้มันเหมือนกันเลยแหมพี่น้องจะให้มันเหมือนกันให้ได้ เหตุผลคืออะไรพี่
ก็มันข้องใจว่าทำไมมันไม่เหมือนกันน่ะเข้าใจปะ คือรุ่นก็รุ่นเดียวกันทำไมมันสีไม่เหมือนกันวะ
จะเป็นคนอยากเหมือนกันจะเป็นคนอยากอันนั้นอันนี้ดอก พี่น้อง ไปเมื่อยน้ำ
ทำไมอ่ะ ก็ข้องใจอ่ะรุ่นเดียวกันทำไมภาพไม่เหมือนกัน
นัตตี้อยู่ไหนเขาบอกนะนัตตี้อยู่ในบ้านหรือเปล่านั่งอย่างนี้ <laughs> ได้นัตตี้
ให้เพชรไปเวิร์กพอยต์เป็นเพื่อนเลย
นี่นะครับนัตตี้อยู่นี่นะครับ
ครับให้ดูไลฟ์สดอยู่
เขา อุ๊ย
ก็คือตอนแรกอ่ะจะไม่ได้ไลฟ์นะพี่นัตตี้เป็นคนเชียร์นะคะทุกคนต้องไปขอบคุณพี่นัตตี้ที่ทำให้เราได้มาไลฟ์นะ
เกือบไรในอีกอันหนึ่ง
ตอนแรกว่า
เห็นไหม
ไลฟ์ในไหนดีวะจะไลฟ์หรอหรือทำอะไรดี
เกือบไรในอะไรนะ
คนต้องไปขอบคุณพี่นัตตี้นะคะที่เชียร์ว่าให้ไลฟ์ใน
ในนะ
TikTok เพราะตอนแรกก็เถียงกันอยู่ว่า จะไลฟ์หรอ เพราะหน้าไม่พอแม่อีกคนนึงก็หน้าดำอีกคนนึงก็คือ
ใครหน้าดำ
ไง เธอพูดเองว่าเธอหน้าดำแต่ตอนแรก
หน้าดำยี่หลีมือนี่วันนี้ใครได้ดูขึ้นจอ ใครมา วันนี้ใครได้ดูไลฟ์สดผมที่ช่องพี่วินบ้าง วันนี้ใครได้ดูไลฟ์สดผมที่ช่องพี่วินวิลเลียมบ้าง
ดูค่ะ
หน้าผมดำไหม
ดูเพราะไม่ใช่อะไรอยากรู้ว่าจะมากี่โมง ก็เลยไปดู
อยากดูก็อยากดูเนี่ยไม่ต้องว่า ดูเพราะว่าอันนั้นอันนี้อยากดู พูดอย่างนี้คำว่าอยากดู ไม่ดำ
แล้วทำไมแล้วมันต่างกันยังไงคืออยากให้พูดว่าอยากดูแค่นั้นแหละ
ก็พูด แมนมันก็จะความหมาย
คือเหตุผลว่าแบบก็คือจะเช็คว่าจะมาถึงกี่โมงอันนั้นไม่ได้อยากฟังอยากฟังแค่ว่าอยากดูถูกปะ
โอเค
โอเคต่อไปจะพูดแค่นั้นโอเค
เหตุผลมันต้องออกอะไรเราพี่เอ้ย
โอเคโอเค
เอาแอร์ขึ้นอยู่ไหมรู้สึกว่าเธอจะเป็นหวัด นะเตียวแอร์คือแน่มันจะบรอด ป่วยเพรา
เพราะผู้ใหญ่บ้านร้อน
ะเรามานี่ไม่ได้นะ โดนฟ้าผ่านะ เพื่อนฟินแลนด์
นะครับ
เหมือนแรงขึ้นเดิมปะ
เขาบอกว่า
เบสเธอแบบน้ำมูกไหลตลอดเวลานะ
พี่เหรอ พี่นันนุ่นไลฟ์อยู่
ใครนะ
พี่นันนุ่น
จริงดิ แล้วมันจะไปหาเขาได้ยังไงไม่รู้มันยังไง ไม่ได้ นู่นอะไรตอนนี้หรอ นัตตี้
ใช่
สงสารมากเลย
เอาปิดแอร์ทำไม
บอลลง
มันก็ร้อนเกินป่ะ
ก็ดูจมูกน้ำมูกเธอจะ
เดี๋ยวนางร้อน
ไม่เป็นไรเธอจะน้ำมูกมันไหลโอ้ยเนาะ ฉันรอนะถ้ามันเป็นยางน้ำมูกไหลมันจะเป็นบาด
ไม่เอา ไม่เดี๋ยวแขกร้อนไม่ได้เราเป็นต้อง take care แขก
โอเค เขียนประเทศอะไรนี่
แขกฟินแลนด์ไง แขกจากฟินแลนด์ ฟินแลนด์นี่มีภาษาปะ
<laughs> ไม่มีภาษาแล้วเขาจะคุยกันได้ยังไงอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ใช่
teacher help me please
ไม่ใช่ ภาษาฟินแลนด์หรือภาษาอังกฤษ
help me please
เขา speak ภาษาอะไรกัน
Finnish language
อ๋อ
we speak Finnish language
นี่ไง
มันเป็นภาษายังไงอะคล้ายๆอังกฤษปะ
no different
มันต่างกันยังไง
so different สมมติ ว่า
Can you show me please?
yes I can show you
Okay.
you want to learn
Yes, I want to learn.
What about you want to learn
ก็ภาษาฟินแลนด์อะไรก็ได้ Up to you.
ตัวอย่าง เช่น
Can you say something?
I say something
Yes.
I say like hello
Yes. Okay.
hello in Finnish in Finland language
In Finland. Okay.
we say moi
คำว่าฮัลโหลกันนะ
moi
จริงเหรอ ไม่ได้มุกใช่ไหม
yes really really yes we say moi
มอย
อ่านคอมเมนต์ดูไม่เชื่อ จริงหรือไม่จริง
มอย
จริงหรือไม่จริงครับ
มอย
moi In Finland we say moi
หมอย
and thank you.
อ่ะ thank you.
In Finland say kiitos.
ฮะ
Kiitos.
คี
Kiitos.
คีตด
Kiitos.
จริงปะเนี่ย
ใช่
หมวยกับขี้ตดอะนะ
เอ้า จริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่ ตอบมา จริงหรือไม่ FC ครับ จริงหรือไม่ Kiitos.
ขี้ตด
อืม
How to say love in Finland?
Love.
Yes.
Love we say rakasta.
Ras
Love is rakasta.
Ras
Rakasta.
Raskata.
Raskasta.
Raskata.
อืมแปลว่า รักหรือว่า love.
Cute.
Cute.
อือฮึ
Cute is we say ihana. Ihana.
Is it mean cute really?
Yes, yeah, we say ihana. It mean cute.
One more time, please.
Ihana.
E
Ihana.
E Hana.
อันนั้นวันดีวะ
E
Ihana.
E Hana.
Yes, we say ihana.
E Hana is cute.
Yeah, yep.
ช่างมันเถอะพูดไทยนั่นแหละ
อืม
มีเสียงมาส่ง
อีฮานะ
เมียเซไม่ดีบ่
อันนี้จริงหรือปั่นอะ
เมียแซมน้ำกวนเถอะ
พาไปเที่ยวฟินแลนด์หน่อยค่ะ
ใคร Do you want to go to Finland?
มอด I want to go.
There have snow and very หนาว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 
ต้องเดือนไหนอะ
มกรากุมภาจะหนาวมากติดลบ30องศา
อ้าวแล้วเวลาเธออยู่ฟินแลนด์เธอพูดภาษาฟินแลนด์
Yes.
ว้า
I can say
ว
everything in Finland.
ว้าว
Wow. เอ้า
จริงปะเนี่ย
เอาเราก็เรียนอยู่ที่นู่นทำไมจะพูดไม่ได้ งง
ไฮโซมากพูดฟินแลนด์ไอ้บ้าทำไมไฮโซจังวะ
วะ เอา กูไปก่อนนะ
น่าแสดงว่าเธอพูดได้ก็คือ
พูดได้
ไม่เธอก็ต้องพูดลาวได้เพราะว่ามันใกล้ๆอีสานก็แปลว่าลาวไทย
Yes. ลาวไทยอังกฤษ
อังกฤษฟินแลนด์
ฟินแลนด์
ว้าวมีภาษาอื่นไหม
จริงๆภาษาเวียดนามก็พูดได้แต่ว่าลืมหมดแล้วสมัยเด็กพูดได้ว่าคุณย่าเป็นคนเวียดนาม
หุย
อืม
โคตรเท
กี่ภาษา
่ ภาษาไทย
โอเค English.
ภาษาไทย I want to speak Thai.
You can speak เบสทำ vlog ติดตามบิ๊กหนึ่งวันโอ้ เห็นแล้วนอนพักผ่อนซาพี่น้อง แต่นี่โล่งไหลแล้วกับบอนอนแล้วกับไปเบิ่งซีรีส์ต่อฮอดตี 3ซีรีส์รออยู่นี่ เรื่องไหนอีก
รู้ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้เขาติดซีรีส์มาก
Taxi Driver
ติดซีรีส์มากนะครับ ก็คือแบบ ปิดไฟเบิ่งซีรีส์
บอกรักภาษาฟินแลนด์หน่อยก็เมื่อกี้ไงอะไรนะที่บิ๊กบอก
Rakastaa แปลว่ารักเฉยไม่ได้บอกว่าบอกรักแปลคำว่ารัก
อะถ้าบอกรักอ่ะ
ถ้า in English I love you I love
อืม อืม I know
in Finnish
อืม
we say
อืม
Minä rakastan sinua. Minä
มีนา
rakastan sinua.
มีนา
Minä
มีนา
rakastan
Rakastan
sinua.
Sinua
ใช่ Minä แปลว่าฉัน
Minä Minä rakastan sinua.
Yes Minä แปลว่าฉันใช่ไหม Rakastaa แปลว่ารัก Sinua แปลว่าคุณ Minä rakastan sinua หูจำได้จำได้
Rakastan sinua. Minä rakastan sinua.
อันนี้
ก็ต้องเป็น rakastan เบสถูกปะ เขาบอกว่ารักเบสคน
ถ้าเอา sinua ถ้าเอา sinua คือไม่มีคนคือรักใครบางคน ถ้าบอกว่า Minä rakastan เบสคือฉันรักเบสก็คือจะเป็นเอาชื่อแทน
อืม อ๋อก็แบบ
เอาชื่อ
Minä rakastan บิ๊ก ก็คือไม่ต้อง sinua
ใช่ sinua คือ you
อืม อ่ะแล้วถ้าเราไม่แทน Sinä ก็คือเป็น บิ๊ก รัสกะเบส เบสรัสกะบิ๊ก
เร็วมาก ถูกต้อง
ฉันไม่ได้ stupid นะคะฉันก็แบบ ได้อยู่นะคะก็คือหัวไวอยู่นะคะ
บอกแล้วกันภาษาฟินแลนด์แล้ว
เรียนรู้ไง โอ้ยอยากไปเที่ยวฟินแลนด์ว่ะ
เนียนมาก
เท่ว่ะพูดภาษาฟินแลนด์ได้อ่ะ
ฟินแลนด์เป็นประเทศที่การศึกษาอันดับหนึ่งของโลก
โคตรเท่อะ แปลว่าเธอต้องฉลาดมาก
ไม่ใช่ หมายถึงระบบการศึกษาของประเทศฟินแลนด์
แปลว่าเธอฉลาดมาก
เป็นอันดับหนึ่งของโลกใบนี้
25คูณ25ได้เท่าไหร่
ไม่รู้
625
อ๋อเหรอ สองหนึ่งเป็นสองสองสามเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปด
จริง
สองห้าเป็น10สองหกเป็นสอง สองแปดสิบอะไรนะ สองแปดสิบหกสองเก้า
เอ้ย29ยังไม่ได้เหรอ
สอง
18
สองเก้าสิบแปด
298 20
สองสิบเป็น20สองสิบเป็น20
ขอร้อง
แม่สอง
ไม่มึงรู้ไหมมึงรู้ถึงหน้าใครปะ
เจมี่
เจมี่ เจมี่คุณจักไหม
ไม่รู้จัก
แล้วที่ยังไม่ไปไหน
ไว้รุ่นเนาะสูว่ากับไว้รุ่นแม่พี่น้อง
เท่ว่ะพูดภาษาฟินแลนด์ได้อยากพูดได้เลยอะ
แป๊บเดียวไปอยู่มันก็
อยู่กี่ปีพูดได้อะ
3 ปี พี่น้อง
ปีแรกคือพูดได้เลยปะ
โอ้ยไม่ ปีที่สองปีแรกแบบ I you มันแบบฉันคุณ
ก็ใช้ภาษาอังกฤษ
ใช้ผสมภาษากันไป พี่น้องคือบอนอน มันเดือกเร็ว
ไปเที่ยงคืนครึ่งเราลงไปเขาจะได้ไปนอนกัน
อีกกี่นาที
แปด
เบส
8 นาทีค่ะ
อีก8 นาทีนะคะเราจะลงไลฟ์กันแล้วนะครับ
เท่ว่ะพูดภาษาฟินแลนด์ได้อะ
พูดได้
<coughs> แต่ภาษาอังกฤษอะรู้อยู่แล้วว่าบิ๊กพูดได้เพราะว่าวันนั้น ตอนที่เมาอะ <laughs> พูดอังกฤษช่ำ
จริงดิ
เออรู้ตัวปะ
อืม
เธอแบบ speak English กับย่าฉันนี่เป็นคนเกาหลีอะ
อ๋อ
พูดไปเรื่อยไปเปื่อยกันมาก
ที่ดีปะ
เออตรงนี้แหละ
แล้วตอนนี้เขายังเปิดร้านอาหารเดิมไหมยังเปิดไหม
ยังเปิดอยู่
อยากไปกินบ้างอ่ะอยู่ไหน
ไปดิ อยู่ตรงเมืองทอง
เราจะไปรีวิวให้
ให้เบสไปงานด้วย ไปงานอะไรทุกคน เขาวิ่งตั้งหลายงานให้เขาทำงานเถอะ
พรุ่งนี้มี4 งานครับ ทั้งหมดทั้งวันมีทั้งหมดวิ่ง4 งาน เช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ กลางคืนที่ชลบุรี
อ้าว อ๋อนึกว่าแบบกลับขอนแก่น
ไม่อยู่นี่30 1 2 3 4ยาว
กลับมาที่ห้า
อยู่กรุงเทพเหรอ
yes หนึ่งมีงานที่ไหน ชลบุรี
วันที่สองอยู่พระรามสองวันที่สามว่างวันที่สี่เช้าจันทบุรี
พระรามสอง
วันที่สี่ต้องไปนอนจันทบุรี
วันที่4จันทบุรีตอนเช้าที่โรบินสันเป็นอีเวนต์โชว์ตัวหนึ่ง แล้วตอนเย็นก็ที่ไหน
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเป็น
อยากไปกินอะไรไหม
ที่ไหน
กรุงเทพไงก็อยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ว่างหรือเปล่าเนี่ย
เออว่ะที่
วันที่สองได้อยู่
เออวันที่สองเราอยู่บอก
ตอนเช้า เสร็จวันที่หนึ่งกลับมานอนนี่ก็ได้
มันไม่โทรมันหยุดเนาะ
ทม
ในแต่
คืออะไรหรอ
ทม
ทมคืออะไรหรอ แปลว่าอะไรวะเนี่ย
มันไม่ตรงกับวันหยุด
มัน
นี่พูดภาษาอะไรกันเนี่ย
มันไม่ มันไม่ทม
ภาษาไทยแต่ทำไมเบสฟังไม่ออก
มันไม่โทม
มันไม่ทมคืออะไรอ่ะ
ไม่ตรงวันหยุด
มันไม่ตรง
เอ้าแต่วันที่4กับวันอะไรนะวันที่4วันเสาร์กับฉันก็ต้องกลับบ้านละ
วันที่สี่เราไปฉะเชิงเทราแล้วก็กลับขอนแก่นเลย
อะไรนะสัจจะ
ฉะเชิงเทรา
อีก5 นาทีจะลงไลน์แล้วนะครับ FC เดี๋ยวจะไปกินอะไรค่อยว่ากัน
เธอต้องไปหาร้านอร่อยๆในกรุงเทพดิเยอะแยะ
พี่เบียร์ก็ชวนอยู่เด้อ
เออไปหาพี่เบียร์ไหมล่ะ
เคยเจอกันยัง
ฉันสนิทกับพี่เบียร์เบียร์ไปอยู่ใช่ไหมพี่เบียร์ไปอยู่
คนเบียร์ไปเนี่ยเออพี่เบียร์มาอยู่ใช่ไหม
พี่เบียร์ไปอยู่เออก็คนเดียวกันอะ
นางอยากให้ไปกินอยู่แล้วต้องบอกนางล่วงหน้าวันนั้นไปก็ไม่บอกนางล่วงหน้านางก็ว่าไม่บอกล่วงหน้าเลยในนู่นสินะ
เอาสิเดี๋ยวฉันบอกให้เธอว่าวันไหน
เดี๋ยว1 ถึง 3เนี่ยจะบอกว่าไปวันไหนบ้าง
อ่ะได้เออนัดมา พี่เบียร์ต้องนั้นเปล่าขับรถ
ลูกใครกับวันหยุดพี่น้องว่าไหน พี่เบียร์แกไปแกกลับมาแล้วมั้งกลับมาแล้ว เดือนหน้าแก
ไม่ใช่นางชอบนะฉันขับรถ
หรือเดือนนี้นางอ๋อเดือนนี้นางไป เดือนหน้านางไปขอนแก่นนะนางบอก นาง พิมพ์มา
27 ถึง 30ไง
ใช่ไหมเดือนหน้าใช่ไหม หรือพฤศจิกาวะ
เดือนหน้าตุลาพฤศจิกามั้ง
เดือนหน้าคือตุลาค่ะ
พฤศจิกา
อยากกินอะไรบอก
อีก5 นาทีนะครับ
อ๋อลืมขายของเลยหมดแต่เรียนภาษาฟินแลนด์ อ่ะถ้าบอกว่าให้คนซื้อ
Now
ภาษาฟินแลนด์
Hey Hey kaikille.
ฮะ
Tänään minä myydään tämä.
รอด้วยสิ
จะให้พูด
Can you speak slowly?
จะพูดตามเหรอ
Yes.
เดี๋ยวจะพูดเต็มๆก่อน นะ
I follow you. Okay.
Hey
Hey.
Tänään
ตา
Tänään
ตาน่ะ
Tänään
ตาน่ะ
minä
มีน่ะ
เอาใหม่ <laughs> Tänään
<laughs> ตาน่ะ
minulla
มินุลล่ะ
on
ออน
ยาดม
ยาดม
Jotka
ยศกะ
auttaa
เอาตา
hengittää
เฮนงิตา
parempi
ปาเรมปิ
Joo.
โย
Tämä
ตามมา
79 บาท
79 บาท
แปลว่า มันภาษาเขาไม่มีคำว่ายาดมเนาะก็เลยบอกว่าตัวนี้มันช่วยเรื่อง ลมหายใจง่ายมากขึ้น hengittää แปลว่า
สดชื่น
หายใจลมหายใจคือ hengittää
อ่า กินแบบไหนเป็นเย็นๆค่ะ
อันนี้เป็นเย็นๆถ้าในมุมมองเนาะว่าอ่ะเธอเป็นคนดมยาดมไหมบอกก่อนไหมเป็นคนชอบดมยาดมไหมปกติเป็นคนดมแบบ
ก็ดมนะ ดม
สารพัดไหม
สารพัดอันนี้รู้สึกว่าดมง่ายเพราะมันไม่ได้มีกลิ่นเขียวอะ
อืม
กลิ่นแบบสมุนไพรอะ
อืม
กลิ่นเขียวอะ
ใช่กลิ่นเขียวคือถ้าเปิดบนเครื่องบินมันจะตึ้มเลยมันจะตังดัง
กลิ่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นหญ้า กลิ่นแบบอะไรต้นไม้อะ
มันจะตังมันจะตำดังตึ้งเลยนะ
ตึ้ง
ตีหนึ่งนะคะหูทุกคนนอนเถอะ
เดี๋ยวเขาจะต้องไปดูซีรีส์เขาจะต้องไป
Good night ภาษาฟินแลนด์อยากเรียนภาษาฟินแลนด์แหละ
มา
เอามา Good night
Good night we say
yeah
Hyvää
ฮะ
Hyvää
ฮือ
Hyvää
ฮูวะ
Hyvää
ฮูวะ
Yötä
Really
ออ่าง อือแต่
ไม่แต่ว่า รูปปากเราจะไม่สวยเลยนะ
ไม่ ถ้าเราพูดเราเฮือเฮือเอือแต่เฮือเอือแต่แค่นั้นเฉย
ฮือวะอือลือแหละจ้ะ
เฮือเอือแต่
ฮือวะอือจ้ะ
เออใช่แปลว่า
ฮือวะอือจ้ะ
ฝันดีนี่เราต้องเก็บของก่อนนะนัตตี้เพราะมันเยอะมากเก็บเร็ว
อือจ้ะ
นัตตี้เก็บรอเร็ว
ไม่ต้องอะหนูเก็บไม่ได้สิหนูเป็นเจ้าบ้าน
ไม่ เดินมาเราจะเก็บช่วย คุยรอ เจ้าบ้านอย่างบักหลายหนึ่ง เก็บคนเดียวก็ตีสองก็บ่เดียวนี่เต็มโต๊ะปันนี้
ฮือล่ะ
อีก2 นาทีนะครับ
อือตะ
ใครอยากกดยาดมก่อนนะครับ
อือล่ะ อือตะ
มันต้องมีภูอ่ะ
ชอบ
มันหนักไหมไอตัวเนี้ยอ๋อนี่มันยางเหรอข้างหลัง
ถ้ามีภูไง
อันนี้มันดึงได้เหรอ
ไม่ได้จะไปดึงทำไม
เอามันเป็นเหมือน
ไม่ได้ แกะ
มันไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
มันน่ารักไง
เอาให้เราจับอย่างงี้เหรอ
มันไม่น่ารักหรอมันน่ารักนะ
มันเป็นเหมือน
เธอเข้าไม่ถึงอ่ะ ดูดิ อย่างน่ารักเลย
เอาเราก็เป็นลีนลีนแม่
ดิบดิบแมนแมนสุดๆอันนี้น่ารักอ่ะ
ลีนลีนแม่ นัตตี้เอ้ยอังกฤษทำบักหลายหนึ่งเออใส่ถุงไว้ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ยังไงก็
เอาภาษาฟินแลนด์
ฝากติด ย่อ เอตาดาดานเอนซิมเกอร์ตานุตมินายาเบสเมเนนุกุมา ยาหัวมนาเตหิน มินาเมเนนเตลุซิโอกาลวะยาฮันวาปาไปวะฮันเอลเลเตีย
คือด่าเบ๊ก็ฟังไม่ออกอะตอนเนี้ย
ไม่ฉันบอกว่าฉันจะไปทำงานแต่พรุ่งนี้เธอว่างงานเธอแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนอนเฉยๆ
โอเค
ปิดตื่นเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนด่าอยู่ดีนะ
ไม่นะ
ประโยคบอกเล่าเธอมันเหมือนแปลกๆตลอดเลย
ทำไมนะ บอก ซีเราจะไปสวัสดีแล้วบางสิ เมื่อเราเตือนเพจงานแต่เสาพี่น้อง
บิ๊กดูเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน เราจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มาเรียนภาษาฟินแลนด์กันใหม่นะคะI want to say แบบ goodbye
มอยมอย
in Finland
yes มอยมอย บ๊ายบาย
อ้าว moi แปลว่าฮัลโหล
มอยใครคือมอยคือมอยคือสวัสดีมอยมอยคือไปแล้วนะ
Moi moi see you later
บ๊ายบาย มอย มอย yes หน้าดาน
in Finland นะ
หน้าดาน
นาดา
<laughs>
Moi moi นาดา
หน้าดานบ๊ายบาย
Good night good night เนอะ
เฮือเอียดา เฮือเอียดา
ฮูยาอูเดดา
บายเปลี่ยนไหนเลยพี่
Bye Good night ค่ะ see you.
แล้ว 10,000 ไม่หนี